เล่าข่าวลิเวอร์พูลสวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวของหงส์แดงลิเวอร์พูลมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ มากันที่ข่าวแรกกับอาการบาดเจ็บของโซบอสไลขวัญใจแม่ยกกันครับ แน่นอนครับว่าโซบอสไลกำศึกหนักมาโดยตลอดตั้งแต่เปิดฤดูกาล ช่วงหลังเขาก็มีอาการล้าอย่างเห็นได้ชัด และก็ดูฟอร์ม drop ลงไป พอสมควรนะครับ ทางเจอร์เกนคล็อปก็ต้องเปลี่ยนเขาออก คือไม่สามารถที่จะเล่นครบ 90 นาทีได้เหมือนช่วงแรกของซีซั่นนะครับ และในเกมล่าสุดที่เปิดแอนฟิลด์เอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ 4-2 นั้น โซบอสไลก็เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยก่อนเขาจะถูกเปลี่ยนตัวออกไปเพียงไม่กี่นาทีนะครับ และล่าสุดนั้นทางเจอร์เกนคล็อปนายใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ได้เปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บของโซบอสไลในการแถลงข่าวก่อนเกม FA คัพกับอาร์เซนอลนะครับในวันอาทิตย์นี้ว่าโซบอสไลนั้นมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขา ก็ต้องดูกันต่อไป ดอมเขามีความคิดบวกอยู่เสมอ เขาไม่เจ็บมาก แต่คงลงเล่นในเกมวันอาทิตย์นี้ไม่ได้ รวมถึงเกมในวันพุธอีกด้วย เราต้องรอดูกันต่อไปว่า เขาอาจจะกลับมาได้ และคล็อปยังมั่นใจว่าทีมจะรับมือได้กับช่วงเวลาที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์และวาตารุเอนโดนั้นต้องไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขาคล็อปพูดแบบตลกๆว่า ถ้าผมบอกว่าขอให้พวกเขาโชคดี ก็คงเป็นเรื่องโกหก ส่วนตัวผมคงมีความสุขถ้าพวกเขาตกรอบแบ่งกลุ่ม แต่คงเป็นไปไม่ได้ พวกเขาไปถึงแชมป์ได้เลยทีเดียว ก็ขอให้โชคดี หวังว่าพวกเขากลับมาด้วยความแข็งแรง ผมมองในแง่ดีว่าเราจะมีวิธี เราต้องแสดงให้เห็นถึงสิ่งนั้นคล็อปกล่าวทิ้งท้ายนะครับ และก็มีข่าวออกมาจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์ว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังให้ความสนใจและพิจารณาคว้าตัวแซอู กีรัสซี่กองหน้าของทางสตุตการ์ดนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ เพื่อที่จะมาทดแทนการที่ต้องเสียโมซาลาห์ที่ต้องไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับ กีรัสซี่นั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางสตุตการ์ดในซีซั่นนี้นะครับ ยิงไปแล้วถึง 17 ประตูในบุนเดสลีกาจากการลงสนาม 12 นัด และก็คาดว่าค่าตัวนั้นไม่แพงด้วยนะครับ เพียงแค่ 15 ล้านปอนด์เท่านั้น ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับข่าวนี้ว่ามันจะ มีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงไหนนะครับหรือว่าจะเป็นเพียงข่าวลือข่าวเต้ากันขึ้นมาเท่านั้นนะครับ เพราะทางลิเวอร์พูลนั้น ก็ไม่ได้มีแผนที่จะเสริม แนวรุกนะครับ และก็ข่าวต่อมานะครับ ข่าวออกมาจากทาง แอนฟิลด์วอตว่าทางลิเวอร์พูลนั้นจะยื่นสัญญาฉบับใหม่นะครับให้กับทาง เคอร์ติสโจน เพื่อเป็นการตอบแทนความมุ่งมั่นทุ่มเท นะครับความขยันของเขาเวลาที่ลงสนาม สัญญาใหม่นั้นจะ ยาวไปถึงปี 2029 กันเลยทีเดียว สำหรับเคอร์ติสโจนนะครับ เคอร์ติสโจนนั้นปัจจุบันเขาก็รับค่าเหนื่อย กับทางลิเวอร์พูลนั้นเรียกได้ว่าต่ำมากทีเดียวนะครับ ในเมื่อเปรียบเทียบกับทุกคนในทีมนะครับสำหรับเคอร์ติสโจน ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับทางลิเวอร์พูลจะยื่นสัญญาใหม่ให้กับทางเคอร์ติสโจน เพื่อเป็นการผูกมัดกันยาวๆไปเลยนะครับ สำหรับ เด็กปั้นสเกลเซอร์ของทีมนะครับอย่างเคอร์ติสโจน จะได้ตามรอย รุ่นพี่อย่างเทนต์อาโนนะครับ อยู่กับทีมกันไปยาวๆกันเลยทีเดียว แล้วก็มีข่าวอีกนะครับว่า ลิเวอร์พูลนั้น ให้ความสนใจในตัวโจชัวคิมมิดนะครับ ซึ่งข่าวนี้ออกมาจากทางอาร์ตนะครับสื่อในสเปน ว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังให้ความสนใจในตัวของ โจชัวคิมมิดนะครับซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรับของทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับ และก็พร้อมที่จะเปิดศึกแย่งตัวกับทาง แมนยูไนเต็ดนะครับที่ให้ความสนใจในตัวคิมมิดอยู่ด้วยเช่นกัน และก็คาดกันว่าค่าตัวของคิมมิดนั้นไม่น่าจะต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว แต่หากว่าพิจารณากันจริงๆแล้วนะครับลิเวอร์พูลนั้น ไม่น่าที่จะ สนใจในตัวของคิมมิด เพราะเขาอายุ 28 ปีแล้วนะครับ และลิเวอร์พูลก็ไม่มีแผนที่จะเสริมมิดฟิลด์แต่อย่างใดในช่วงตลาดเดือนมกราคมนะครับ หากจะเสริมก็คง น่าจะเป็นกองหลังซะมากกว่านะครับ น่าจะเป็นการจับมาโยงกัน เพื่อเรียกกระแส เพื่อเพิ่มราคา อย่างนี้มากกว่านะครับ ก็ ติดตามข่าวกันต่อไปครับสำหรับข่าวนี้ สำหรับโจชัวคิมมิดก็ถือว่าโอเคนะครับเล่นดีทีเดียว มีฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับประสบการณ์มากมายกับทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับสำหรับมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันรายนี้ ก็น่าสนใจครับแต่ว่าก็คง เป็นไปได้ยากครับที่ลิเวอร์พูลนั้นจะ ยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อตัวเดือนมกราคม ก็ฟังหูไว้หูครับสำหรับข่าวนี้ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับฟังรับชม ถ้าชื่นชอบกันก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ